Tu m'avais dit dès ma plus tendre enfance, bien mal à qui ne profite jamais. En grandissant au fil de l'existence, j'ai vu que ce n'était pas toujours vrai. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit, mon enfant sur la terre, aide tes frères, tu seras récompensé. Moi j'ai prêté ta voiture à Jean-Pierre, il me l'a ramenée en pièces détachées.
สวัสดีค่ะ Happy Time ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสอนมวยนะคะ เจริญทองเกียรติบ้านช่องค่ะ
ใช่แล้วค่ะอยู่กับครูเป็ดนะคะ ซึ่งว่าเป็นสุดยอดของมวยไทยนะคะก็ข้างหลังนี้คือเป็นนักเรียนที่มาเรียนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะครูเป็ดบอกว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงนะคะ ข้างหลังนี่เสียงแบบว่าฝีเท้าหนักมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมีการ test ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
ช่วง Happy Family
Attention, il va te faire souffrir.
สนับสนุน โดย
Pourtant près de lui, je vis dans un nuage et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. If it ain't police, conduct my P Os. I ain't going to court, you can call a judge, tell him kiss my ass, cause I ain't gon' budge. And I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'.
I'm right here, boss man.
Happy Time วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ กับครูเป็ดเจริญทองค่ายมวยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูเป็ดคะ
นี่ค่ะ
<laughs> เป็นไรคะพี่เต่า
ดีไม่ เราได้ยินแต่ชื่อเสียงของครูเป็ดนะคะเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับครูเป็ดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะสิ่งที่เห็นมาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นค่ายค่ายค่ายอะไรเกียรติบ้านช่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ายเกียรติบ้านช่องแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยนะคะครูเป็ดผ่านอะไรมาบ้างเราจะย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ
นานเกินไปไหม
นานเกินไปครูเป็ดคะจะเป็นคนที่ไหนคะ
ผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อืม
คน
อืม
แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพ
อืม
ก็เป็นคนกรุงเทพไปแล้ว
เป็นคนกรุงเทพไปแล้ว
นะคะงั้นก็ทักทายภาษานครศรีธรรมราชกับผู้ชมหน่อยไหม
สวัสดีพี่น้องพ่อแม่ ชาวใต้ทุกคนครับ
แค่นี้ค่ะ
แล้วถึงกันหมดเลยสิบสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ถึงกันหมดเลยนะคะครูเป็ดเริ่มมารู้จักเรื่องของมวยเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนนั้นประมาณสักอายุสิบสองได้
อืม
ครับ จบ จบป หกแล้วขึ้นม หนึ่งผมก็เริ่มแต่บ้านมีค่ายมวยเล็กๆก็ลองเข้าไปเล่นดูเห็นเขาซ้อมมีนักมวยอยู่สองสามคน
อืม
ก็คือไม่รู้ว่าเด็กๆเราไม่รู้เรื่องแต่อยากเข้าไปเล่นอยากไปซ้อมดู
ค่ะ
พอซ้อมเตะต่อยได้สักพักหนึ่งก็ มีพี่ชายว่าหัวหน้าค่ายพาไปเปรียบมวยแถวบ้าน
อืม
ที่ผมได้ต่อยว่าหนึ่ง ช่วงนั้นแถวบ้านเขาเวลาก็มีมวย
อืม
มวยทีวีก็เรียกว่ามวยตู้ไปดูเขาต่อยกัน
อืม
ผมไปเตะต่อยกับ พอดูทีวีเสร็จก็ไปเล่นกับน้องชาย
ค่ะ
ก็ไปเตะต่อยเขา น้องชายผมชื่อไก่ผมชื่อเป็ดพอไก่เป็นคนนั้นแล้วเราเตะต่อยเล่นไปเล่นมามันก็สนุกดี
อืม ค่ะ
มัน ใจจริงพูดคำว่าชอบเรายังไม่รู้เรื่องนั้นเด็กๆ
อืม
แต่เราพอเล่นไปซ้อมไป ผมต่อยครั้งแรกชนะแล้วก็ครั้งสองจนถึงครั้งที่ยี่สิบแล้วผมไม่เคยแพ้ใครเลยสักครั้ง
อืม
ต่อยยี่สิบครั้งเหมือนกับเราได้มีกำลังใจในการฟิตซ้อม ในการตั้งใจทำหน้าที่ว่าโอเคเพราะว่าดีครับ
ค่ะ ตอนตอนนั้นในครอบครัวนี่นะคะมีส่วนช่วยผลักดันเรื่องของมวยยังไงบ้างคะครูคะ
เรื่องครอบครัว ธรรมดาปกติแต่ว่าถ้าเราไปต่อยก็มี ญาติพี่น้องเพื่อนๆข้างบ้านเขาไปเชียร์ใช่ไปเชียร์ให้กำลังใจ
อืม ค่ะ
ก็ก็ดีอะผมว่ามันมันดีสำหรับคือคนบ้านนอกในฐานะคนบ้านนอกก็ไม่รู้จะทำอะไรแถวบ้านก็เตะต่อยมวยธรรมดาก็ทำสวนตัดยางกรีดยางแถวบ้าน
อืมก็เหมือนได้วิชาติดตัวด้วยป้องกันตัวด้วย
ครับผมใช่ แต่มันดีอย่างหนึ่งคือผมได้ <coughs> เรียนหนังสือไปด้วย
อืม
ได้ส่งเสียตัวเองแรกๆก็มีพ่อแม่แหละให้ดูแล
อ๋อ ก็คือเราได้เงินจากการที่เราไปเรียนเตะต่อยชกมวยด้วย
ใช่ ครับผม
ไปไปชกมวยตามโรงเรียนวัดอะไรอย่างงี้อย่างงี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ก็จริงแล้วบ้านนอกก็เขาเรียกว่าเป็นมวยวัดงานพื้นบ้านธรรมดา
อืม ค่ะ
ปฏิต่อจน จนคนก็รู้จักพอรู้จักเสร็จก็มี พี่ใหม่เมืองคอนแล้วก็หรือว่าพี่ออสจันดีหรือว่าก็แนะนำให้รู้จักเจอพี่ใหม่ แล้วก็ช่วงนั้นผมเรียน จะจบมสามด้วย พอจบมสามเสร็จ พี่ใหม่ก็พาขึ้นมาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ที่โรงเรียนวิมุตติยารามพิทยากรที่พระรามหกพระรามเจ็ดตอน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ ก็เริ่มมสี่เพราะว่าต่อยมวยไปด้วยเรียนไปด้วย
อืม
จนกระทั่ง ช่วงนั้น ผมเข้าต่อย มาต่อยสำโรงต่อยมีทีมมวยราชดำเนินต่อยลุมพินี
อืมค่ะ
จนน่าจะ ผมไม่แน่ใจน่าจะมห้ามหกตอน ว่าดีชื่อเสียงดีผมต่อยมวยได้แชมเปี้ยนลุมพินีเส้นหนึ่ง
อืมก็คือช่วง
อือฮึ
ร้อยสิบห้าปอนด์
นั้นเป็นช่วงที่เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
ใช่ใช่คนเริ่มรู้จักคนเริ่ม
อืม
ค่ะ
ตัวเริ่มติดตาเสร็จอันดับมวยก็ขึ้นมา
อืม
คือเขาผมต่อยศึกวันธงชัยตอนนั้นเขาจัดให้ผมชิงแชมป์
อืม
อืม
ก็ได้แชมป์เส้น เรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆจนผมจบม มหก
ค่ะ
จบมก็ชีวิตผมก็ ก็มีสองอย่างคือเรียนหนังสือกับต่อยมวย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูคะ
อืม
จบตรงนี้ก่อนเรียนหนังสือกับต่อยมวยก่อนนะเพราะต้องพักกันสักครู่หนึ่งก่อน
ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวกลับมานะคะคุณผู้ชมคะกับการเรียนหนังสือกับต่อยมวยครูครูเป็ดเนี่ยจะแยกยังไงแล้วก็เอ่อสองอย่างนี้มันจะไปด้วยกันได้ดียังไงเดี๋ยวกลับมากันค่ะ
การเข้าไปรักษาสัตว์ในป่าไม่ได้ต้องการหมอที่เก่ง แต่ต้องการหมอที่เร็ว ยิ่งเข้าไปช่วยพวกเขาเร็วเท่าไหร่ โอกาสรอดก็มีมากขึ้น ภารกิจของทีมต้องทำงานแข่งกับเวลา
โอ้นั่นกำลังจะมุ่งหน้าไปบริเวณแหล่งน้ำ
การช่วยเหลือสัตว์ป่ามันไม่ใช่แค่การช่วยชีวิต แต่เรากำลังช่วยรักษาความสมดุลของธรรมชาติ ชีวิตต้องพร้อมสัมผัสทุกรสชาติ
T'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit ce garçon est volage, fais attention, il va te faire souffrir.
ช่วง Happy Sport สนับสนุน โดย
Pourtant près de lui, je vis dans un nuage, et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
กลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงที่สองของรายการ Happy Time
ครูย้อนกลับไปในตอนที่เอ่อเป็นเด็กอีกนิดนึงไอ้คำว่าเกียรติบ้านช่องเนี่ยมันได้มายังไงคะ
เกียรติก็คือเป็นชื่อหมู่บ้านบ้านผมคือบ้านช่องด่าน
อืม
เกียรติก็อาจจะเติมไปเจริญทองเกียรติบ้านช่องหรือว่าสำราญทองเกียรติบ้านช่องคือนักมวยชื่อตัวนักมวยแล้วแต่ใครจะเอาชื่อแบบไหนก็ตั้งได้หมด
อืม
ค่ะ
ผมที่จริงที่เจริญชูมณีแต่ชื่อก็เขาใส่ทองไปเจริญ
อืม
เป็นเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
อืม อ่าอัชราทองเกียรติบ้านช่อง ได้ไหม ได้ไหมครู
เดี๋ยวลดน้ำหนักให้ได้ก่อน
เฮ้ย พอจะใช้ได้ไหมล่ะ เจริญทองอ่ะ
ได้
ได้
<laughs> ต้องถามอาจารย์ก่อนว่าอย่างเงี้ยพอจะเริ่มต้นเรียนมวยไหวไหมคะ
<laughs>
<laughs> อย่างอาจารย์นี่เริ่มแต่สิบสอง
เออ อันนี้มันจะ
สิบสองขวบตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้จะไม่พูดค่ะ
จริงๆแล้วเหมือนกับณตอนนี้ที่ผมเปิดโรงเรียนสอนมวยคือ
นะคะ
เราไม่ว่าเด็กเล็กโตขนาดไหนเรียนได้หมดครับ
ค่ะ
อืม นะคะ
คือถ้าเรียนออกกำลังกาย
ค่ะ
คนเราต้องรักตัวเองให้มากที่สุดดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
ทุกคน
เวทีแรกที่ขึ้นเนี่ยคือเวทีอะไร
ถ้าเป็นอาชีพครั้งแรกสุดผมขึ้นที่จังหวัดนคร
อืม
แล้วก็มาครั้งที่สองผมน่าจะมาขึ้นที่เวทีมวยสำโรง
สำโรงเมื่ออืม
สำโรงที่มันมีเวทีมวยอยู่ก็ดังเหมือนกันแล้วก็ต่อจากนั้นก็มาราชดำเนินแล้วก็ไปลุมพินี
ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มดังเสร็จผมก็ต่อยลุมพินีราชดำเนินแล้วลุมพินีราชดำเนินบ่อยๆ
อืม
ครับ
ตอนนั้นเป็นเด็กมีฉายาไหมคะ
จริงๆฉายาผมก็เรียกไม่แน่ใจนะบางทีเหมือนพยักหน้าโยกเล็กๆแล้วก็อาจจะเป็นยอดมวยใต้นะคือ
อืม พยักหน้าหยกได้โอเคนะ
คือเล็กๆชอบดูคนนี้
อืม <laughs> ไม่หรอกคือต้องบอกบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ นี่เป็นการเป็นเป็นผลของการออกกำลังกาย ครูเป็ดออกกำลังกายทุกวันนะคะอายุไม่ต้องพูดถึงนะคะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าทายแล้วไม่ไม่ถูกแน่นอน
ค่ะ
ทำให้เด็ก
สาม สามสี่ครับ
นะคะ อะไรฮะ
อายุ
<laughs>
<laughs> ตอนตอนที่ขึ้นเวทีมวยในในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สำโรงเนี่ยเหยียบครั้งแรกนะตอนนั้นรู้สึกยังไงคะครู
ครับ จริงๆแล้วอาจจะเป็น <coughs> เป็นเวทีแรกในเมืองกรุงอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย
ค่ะ
ที่พอเราเล่นต่อต่อยไปเรื่อยๆก็ศึกเล็กศึกใหญ่มันธรรมดามันเรื่องปกตินะเวลาต่อยไปนะคิดได้เรื่องปกติแต่ว่าเหมือนมันก็หนึ่งเราได้กำลังใจจากเสียงเชียร์จากกองเชียร์ข้างล่าง
อืม
มันก็รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่ามันก็ดี
ตอนนั้นมีคนรู้จักเจริญทองเกียรติบ้านช่องยังคะ
ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะเริ่มจากผมต่อย <coughs> เหมือนค่าตัวผมยกตัวอย่างค่าตัวจากร้อยนึงสองร้อยห้าร้อยพันหลักหมื่นหลักแสนก็ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสูงสุดผมได้ประมาณสองแสนห้า
ต่อหมัดต่อไฟต่อครั้ง
ต่อครั้งต่อครั้ง
ถ้ามาราชดำเนินเนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดานะ
ใช่
มันไม่ใช่ยอดมวยธรรมดาที่คนจะมาขึ้นเวทีมวยราชดำเนินได้
ค่ะ
มันต้องเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆ ตอนนั้นเนี่ยเคยเห็นเวทีมวยราชดำเนินมาก่อนไหมคะ
ยังไม่เคยเห็นแต่ผมก็ <coughs> อาจจะซื้อหนังสือมวยดูหนังสือมวย
อืม
ค่ะ
ติดตามดูผมต่อยมวยก็ถ้าเราได้หนึ่งได้ขึ้นเวทีเขาเรียกว่าเวทีมาตรฐาน
ค่ะ
อันเวทีมาตรฐานหลักสำคัญก็คือลุมพินีกับราชดำเนินถ้าใครได้ขึ้นเวทีนี้ถือว่าโอเคเก่งและสองถ้าใครได้ เป็นแชมเปี้ยนเวทีมวยสถานแต่ว่าคุณก็สุดยอด
อืม
ค่ะ
ในการทำหน้าที่ให้สำเร็จแต่กับเราเรียนจบปริญญาตรี
อืม
อืม
เราก็โอเค
ค่ะ
ก็ดี
แล้วก่อนที่จะขึ้นชกในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะคือมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
คือเขาก็มีโปรโมเตอร์ <coughs> ก็ติดต่อเอา บอกหัวหน้าค่ายเอาใหม่ที่เจริญทองมีรายการแล้วนะต่อยคนนั้นคนนั้นโอเคต่อยคนนี้เป็นมวยหมัด
อืม
ต่อยคนนี้เป็นมวยเข่าเราต้องรู้จัก
อืม
ปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ
อืม
จากการซ้อม
คือเหมือนเราต้องมีการศึกษากับคู่ต่อสู้ของเราด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ศึกษา ถูกต้องครับผม
อืม
คือเรารู้ว่าคนนี้เป็นมวยประเภทนั้นเราไม่ต้องไปดูเทป
อืม
เราแค่โอ้คนนี้มวยเข่าต้อง
ก็เตรียมวิธีรับมือ
ฟิตซ้อมหนักๆปั้มเยอะ
อืม
อืม
นะคะ
ๆอืม
นี่คือการ การเตรียม การเตรียมเอ่อ
ใช่
ตัวของ ของคุณครูเองก่อน
ครับ
ค่ะ
ที่จะขึ้นชก พักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกในเวทีราชดำเนิน
ค่ะ
เวทีลุมพินี เพราะว่าสองเวทีนี้ถ้าใครเป็นคอมวยอย่างแท้จริง ต้องบอกว่าขลังมากๆแล้วก็ถ้าใครผ่านสองเวทีนี้มา
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นอัจฉริยะไม่ใช่ธรรมดาอย่างแน่นอน
ครับผม
อัจฉริยะหรือเปล่าคะ อุ๊ยขอโทษค่ะ
อัจฉริยะกับอัชรา
<laughs> เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ ค่ะ
ช่วงหน้ามาเกาะติดกันค่ะ
กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ครับสวัสดีครับผมนายสังเวียนบุญโตนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายบริหารนะครับคือเราต้องมายอมรับว่า กีฬาเมืองไทยปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ผลแพ้ชนะผลอะไรก็ตามที่แท้จริงคือนักกีฬาส่วนมากก็มาจากส่วนภูมิภาคทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพัฒนากีฬาให้ยั่งยืนนะครับ อย่างมืออาชีพก็ต้องดูไปที่นักกีฬาในส่วนภูมิภาคการกีฬาแห่งประเทศไทยแต่ละจังหวัดในส่วนภูมิภาคต้องเข้าใจบทบาทภารกิจ ของตัวเองว่าตัวเองอยู่ที่จังหวัดตัวเองต้องพัฒนากีฬาในเรื่องอะไรประสานงานในเรื่องแผนพัฒนากีฬาจังหวัดประสานงานในเรื่องการส่งเสริมและพัฒนากีฬาของจังหวัดตน ให้มีความเจริญก้าวหน้าให้มีความสามารถทัดเทียมกับจังหวัดต่างๆนะครับซึ่งผลก็จะออกมาจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติบ้างกีฬาแห่งชาติบ้างนะครับ พอการกีฬาแห่งประเทศไทยผอ.กทจังหวัดแต่ละจังหวัดทราบบทบาทตัวเองและเดินไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะเชื่อมโยงกับสมาคมกีฬาจังหวัด ซึ่งสมาคมกีฬาจังหวัดปัจจุบันเป็นแหล่งในการที่จะ support นักกีฬาไม่ว่าจะเรื่องงบประมาณบ้างไม่ว่าจะเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเรื่องแรงต่างซึ่งอยู่ภายในจังหวัดของเขาที่เขาจะสร้างนักกีฬาของเขาให้เติบโตขึ้นมาได้เหรียญรางวัลนะครับ อันต่อมาก็คือผู้ฝึกสอนกีฬาแต่ละจังหวัด จะต้องผ่านการอบรมในขั้นอะไรบ้าง ซึ่งการกีฬาต้องลงไปดูนะครับ ต้อง ไปปรับแผนแม่บทต่างๆในการพัฒนากีฬานะครับ เพราะการพัฒนากีฬามันก็จะรวมถึงผู้ฝึกสอนนะครับ และประเด็นสุดท้ายก็คือการพัฒนานักกีฬาในส่วนภูมิภาคที่มีอยู่แล้ว ต้อง อำนวยความสะดวกเขาในเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องสถานที่ฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเรื่องผู้ฝึกสอนในการฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเรื่องอุปกรณ์ในการฝึกซ้อม การกีฬาจะต้องลงไปดูแล ถึงเป็นที่มาของโครงการ Sport Hero เพราะเราสามารถไป support ต่างจังหวัดได้นะครับ และสรุปสุดท้ายคนที่ควบคุมดูแลกิจการในจังหวัด คณะกรรมการกีฬาจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นประธาน และการกีฬาแห่งประเทศไทยแต่ละจังหวัดเป็นกรรมการและเลขา จะต้องมีแผนงานที่ชัดเจนและเดินไปในทิศทางเดียวกันว่าจังหวัดของตนพร้อมที่จะพัฒนากีฬาในเรื่องอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะสามารถสร้างผลงานให้กับประเทศชาติได้ และสร้างโอกาสให้กับนักกีฬาที่ไม่มีโอกาสได้สามารถมา ใช้ฝีมือเพื่อจะสร้างโอกาสของตัวเอง เพื่อก้าวไปให้เป็นนักกีฬาที่เก่งก้าวไปเป็นบุคลากรของ คนไทยที่ดีและก้าวไปเป็นคนที่มีอาชีพมีอนาคตต่อไปข้างหน้าครับ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
T'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit ce garçon est volage, fais attention, il va te faire souffrir.
ช่วง Happy Moment สนับสนุนโดย
Pourtant pour lui, je vis dans un nuage, et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
กำลังสนุกกับครูเป็ดนะคะเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะคะวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆเราย้อนกลับไปในการชกมวยของครูเป็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีราชดำเนินหรือว่าเวทีลุมพินีเองก็ตามสองเวทีนี้ สำคัญมากเริ่มจากราชดำเนิน
ครับ
ชกกี่ไฟต์ตอนนั้นชกกี่ครั้งจำได้ไหมคะ
คือ <coughs> ผมต่อยสลับไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต่อยอันแรกๆก็ต่อยของ จำได้ศึกถล่มพระสุธาของป๋ากอบก็ต่อยไปเรื่อยๆต่อยไปจนกระทั่ง คุณธงชัยรัตนสุวรรณมาอีกแล้วก็ เห็นโอ้ยแววตาผมแกก็มาคุยกับพี่ใหม่ดึงพาต่อยลุมพินี
อืม
ก็ไปต่อยกับศึกแกก็ ถือว่า ผมว่าศึกวันทรงชัยดีมากหนึ่งแฟนกับแฟนแฟนมวยเขาแกจัดรายการเพราะแกสร้างมวยดังๆมาเยอะมากจนทุกวันคนก็รู้จักศึกวันทรงชัยดังสุด
อืม
ผมก็โชคดีที่ได้ไปยืนยืนอยู่จุดตรงนั้น
เคยคิดไหมว่าครูว่าวันหนึ่งเราต้องมายืนตรงนี้ สุภทรงชัย
ผมไม่คิดช่วงนั้นผมยังไม่คิดอาจเราจะเป็นมวยใหม่ๆยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
แต่ว่าถ้าเราได้คิดจริงๆตามหลักจริงๆแล้วถ้าเราได้มาอยู่ในศึกรายการใหญ่ๆ <coughs> หนึ่งคนรู้จักเขาก็จัดมวยช่วงนั้น ช่วงนั้นผมต่อยสองเดือนสามครั้ง
ค่าตัวตอนนั้นน่ะแพงไหม
แพงที่ผมเคยต่อยสูงสุดได้สองแสนห้า
ที่ว่า ดีใจไหม
ก็ดีใจผมว่าทำได้ประสบผลสำเร็จดี
ชกกับใครที่ประทับใจที่สุด
ช่วงครั้งแรกที่ผมประทับใจคือช่วงผมได้แชมเปี้ยนมวยลุมพินีเส้นหนึ่งตอนนั้นชนะพญาน้อยสอทัศนีร้อยสิบห้าปอนด์ ครั้งแรกไฟแรกก็ได้ไม่ใช่ไฟแรกหรอกหลายๆไฟแล้วก็เขาจัดให้ชิงแชมป์
ค่ะ
ร้อยสิบห้าปอนด์ชนะก็ปลื้มดีใจมาก
อือฮึ
ก็ได้ทำให้เราสำเร็จในการขึ้นเวทีมาตรฐานที่ว่าได้แชมเปี้ยนมวย
ค่ะ
หนึ่งเส้นแล้วก็เส้นที่สอง เส้นที่สองผมมาชนะ เทิดเกียรติสิทธิเทพพิทักษ์
อือฮึ
เส้นหนึ่ง นั้นร้อยยี่สิบหกปอนด์
อือฮึ
แล้วก็เก่งขึ้นตอนนั้นได้ค่าตัวน่าเป็นหลักแสน
ค่ะ
แล้วก็พอชนะเสร็จ อีกเส้นหนึ่งผมมาชนะสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ตอนนั้นก็ดัง
อืมสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์
สำราญศักดิ์รุ่นพี่ รุ่นพี่ผมเลย
อืม
แล้วก็ได้อีกเส้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
อืม
แล้วต่อไปแล้วช่วงนั้นผมมาได้เส้นสุดท้ายก็ร้อยสามห้าปอนด์
ค่ะ
ชนะรามอนเดกเกอร์ นักมวยต่างประเทศ
อืม
ชิงแชมป์สภามวยไทยโลก
อืม
ในช่วงดังสุดช่วงนั้นผมดีใจและประทับใจคือ ผมได้ต่อยกับพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณ
กำลังจะถามพอดี
ผมตอบก่อน
<laughs> เออเหมือนอ่านใจออกเนาะคนเราเนาะ
ก็ประทับใจคือผมแพ้ก็จริงแต่ว่าคือพี่มาศเป็นขวัญใจตั้งแต่ผมอยู่บ้านนอกผม ต่อยมวยยังไม่กี่สิบครั้งเองซื้อเสริมมวยพี่มาศต่อย
คือเป็นซุปเปอร์ไอดอลเป็นไอดอลเป็นแบบต้นต้นแบบเลยทันตอนนี้ไหมคะครูทันตอนแบบพี่มาหลบชึบชึบทันเห็นไหมได้ดูไหมตอนนั้นไม่อยู่กรุงเทพยังคะ
เก่ง อืมใช่ใช่ อืม เห็น อยู่กรุงเทพแล้วตอนนั้นพี่มาต่อยกับลูเป้เป็นเตอร์
อ่ามันมีมุกโอ้โห
ก็ต่อยซ้ายทีเดียวน็อก
สักพักนึงร้องเพลงน้ำพริกปลาทูเลยอะ
ใช่
<laughs> นะเป็นเป็นความเป็นเป็นเป็นนักมวยที่อยู่ในดวงใจไม่ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
เอ่อพี่เจริญทองกิจบ้านช่องหรือว่าครูเป็ดเองก็ตามนะคะซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อนวันนี้ได้มาเรียนรู้ ได้เจอกับพี่มาศบ้างไหมคะ
ก็พี่มาศช่วงอะไรต่อยเสร็จพอช่วงหลังช่วงเที่ยวก็ต่อยพี่มาศก็เที่ยวอยู่กับพี่มาศอยู่พักหนึ่ง
อือฮึ
ก็เจอตรงนี้ก็สนิทคือพี่มาศบาส ก็พี่ละก็คุยไลน์กันก็ยังคุย
โอ้ยอย่าไปสนิทมากนะ ล้อเล่น ล้อเล่นนะ
อืมก็อยู่ในกลุ่มเดียวๆกันอยู่มีงานอะไรไปเตะ
ล้อเล่น อืม
อืม
ฟุตบอลมีงานอะไรไป
ค่ะ
อืม
เขาเล่นคอนเสิร์ตก็ไปดูกัน
อืม
ก็ในกลุ่มเดียวกันก็ดี
เรียกได้ว่าสนิทกันไปเลยนะคะ
ครับผม
นะคะ พี่สามารถพยัคฆ์อรุณนะคะ พี่เขาทรายกาแล็กซี่ คุณบาสสมรักคำสิงห์นะคะ แล้วก็พี่เจริญทองเกียรติบ้านช่องเองก็ตาม ทุกคนนะคะ ก็ล้วนแต่ว่ามีผลงานไม่ธรรมดา แล้วก็เชื่อว่าคนทั่วประเทศต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเกาะติดครูเป็ดอีกครั้งหนึ่ง เดินไปไหนมาไหนคนทักทายว่าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวกลับมากันค่ะ
ค่ะ
T'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit ce garçon est volage, fais attention, il va te faire souffrir.
ช่วง Happy Shot สนับสนุนโดย
Pourtant près de lui, je vis dans un nuage, et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
มาในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสุดท้ายของ Happy Time ค่ะ เรื่องของครูเป็ดไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะคะ เป็นตอนแรกเท่านั้นเองนะคะ เราไปพูดคุยกับครูเป็ดอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้เดินไปไหนมาไหนมีคนทักทายไหม จำได้ไหม
อาจจะผมว่าถ้าเป็นความจริงของผู้ชายนะผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยรู้จักผู้ชายอาจจะรู้จักแค่
ค่ะ
คอมอ๋อคอม
ส่วนมากครับ ความเป็นมวยส่วนมากคนบุคคลธรรมดาก็ก็นั่งดูมวยเปิดทีวีดูมวยคนน่ารู้จักครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ยิ่งมาเปิดโรงเรียนอย่างนี้เรามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
อืม
ไปนั่งก็เจอคนรู้จักเยอะ
อืม ค่ะ แล้วสาวๆไม่รู้จักบ้างเหรอ
สาวๆอาจจะเป็นนักเรียนในยิมมวยสาวๆด้านนอกไม่มีครับผมวันๆผมไม่เคยไปไหนเลยนะ
อยู่แต่
ทำงานอยู่แต่กับยิมทุกวัน
ค่ายมวย ค่ะ
เช้าสิบถึงเที่ยงสอนเด็กเที่ยงเบรกบ่ายสองจนถึงสามทุ่มอยู่อย่างนี้สักสองสามสี่ปีได้ผมไม่เคยไปเหมือนช่วงเปิดยิมใหม่ๆนะอาจจะไปเที่ยวดูมวยบ้างไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างแต่ตอน
อืม
อืม
นี้พอเด็กเยอะ
มีเวลา
อยากดูแลนักเรียนให้มัน
อืมตั้งแต่
อืม
ทุกทีใช่
มาดูแลค่ายมวยจริงจังก็คือไม่ค่อยได้ไปไหน
ใช่ครับจริงจังครับผม
อืม นะคะ คุณอยากให้มวยไทยเป็นยังไงบ้างในอนาคตข้างหน้า อยากเห็นมวยไทย
อยากให้มวยไทยมัน คือมวยไทยเป็นศิลปะประจำชาติบ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกสุด ผมอยากให้รัฐบาลไทยเอาวิชามวยไทยนี้เข้าในหลักสูตรการเรียนการสอน
ไม่ใช่เป็นไม่ใช่พละ
อืม
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เอาเทควันโดไม่ใช่บ้านเราเอาเข้าไปทำไมอ่ะ
อืม
อืม
จริงๆเนี่ยผมอยากให้ รัฐบาลมองเห็นมวยไทยโอ้ช่วงก่อนเขาไม่ค่อยมองเห็นมวยไทยนะ
อืมค่ะ
รัฐบาลนี่ผมพูดได้ เพราะว่า
เออ เออครูคะอันนี้รายการกีฬานะคะ
จริงๆ
ครูไม่ใช่การเมืองนะคะครู
ไม่นี่นี่การเมืองเมื่อผมพูดการกีฬาเนี่ยมาคุยเรื่องมวยไม่การเมือง
โอเค โอเคค่ะครูคะ เชิญค่ะครูเชิญค่ะ
อืมคือหลักสูตรมวยไทยเราต้องเอาเข้าในหลักสูตรเพราะว่าเด็กได้เรียนรู้ทำไมเด็กทำไมทำไมณตอนนี้ทำไมผู้หญิงเขามาเรียนมวยเยอะแยะเยอะแยะมากเพราะหนึ่งผู้หญิงเขาอยากดูแลตัวเองเราต้อง
ค่ะ อืมอืม ปัจจุบันนี้มันเหมือนเป็นเป็น
เอาศิลปใช่
เป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่มาสนใจด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
นี่เห็นไหมเคยสร้างชื่อเสียงให้วงการมวยบ้างไหมหนึ่งตั้งแต่เขาทรายเห็นไหม
อืม
สามารถ
ค่ะ
สมรักที่มามาบัวขาวคนรู้จักกันทั่วโลก
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ผู้นำอเมริกามาบ้านเรายังเชิญสมรักไปเลยเห็นไหมผมถามว่านี่มวยไทยสุดยอด
อืม ค่ะ
ทำไมผู้หลักใหญ่ทำไมก็ไม่มองเห็นว่ามวยไทยเป็นกีฬา
ศิลปะ
ค่ะ
กีฬาบ้านเองเห็นไหมคนก็รู้จักเยอะแยะมัวแต่ไปไปโน่นการเมืองไปทะเลาะกันไป
อืม
อืม
เรื่องไร้สาระ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลมาสนับสนุนกีฬามวยไทยมากขึ้น
จริงๆใช่ ดูแลดูแลกีฬาหน่อยกีฬามวยกีฬามวยทุกคนถ้าไม่เห็นกับของกีฬามวยนะผมว่าจ้ากีฬามวยผมถามว่าสุดยอดของกีฬา
ค่ะ แต่ก็จริง ๆ นะคะ คือถ้าเราไม่ช่วยกันสนับสนุน คือมวยไทยซึ่งเป็น เอ่อ เอกลักษณ์ของชาติไทยเนี่ยมันก็แบบ
ใช่ถูกต้อง
อาจจะสาบสูญได้นะคะ น่าเป็นห่วงเหมือนกันในอนาคต
ครับผมใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นสิ่งที่ครูเป็ดฝากไว้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะให้หันมาเห็นความสำคัญแล้วก็
ใช่ ครับ
ค่ะ
อนุรักษ์มวยไทยไว้ก่อนที่จะสายเกินไปทำไมฝรั่งเขาถึงได้มาเรียนมวยไทยเยอะแยะมากมาย
อืม
ทำไมต่างชาติเขาเห็นความสำคัญของมวยไทยแล้วคนไทยล่ะคะเห็นความสำคัญหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
นะคะเอาละค่ะนี่เป็นแค่ตอนแรกเท่านั้นของครูเป็ดนะคะครูเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะคะอืมกำลังสนุกสนานแต่ว่าที่เห็นอยู่ข้างนอกนะคะส่วนใหญ่
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเรียนผู้หญิงนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าค่ายเกียรติบ้านช่องณตรงนี้ที่เหม่งจ่ายที่กรุงเทพมหานครทำอะไรบ้างเสาร์หน้าเรามาติดตามกันค่ะเดี๋ยวครูเป็ดจะให้พวกเราสองคนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครูเป็ดก็จะไปสอนพวกเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าทำอะไรครับ
ก็ชกมวยสิคะครูชกมวยค่ะครูคะชกมวยค่ะนะคะ
<chuckles> ครูถึงกับกุมขมับเลยเห็นนักเรียน <laughs>
<laughs> แต่เสาร์นี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ